พากันเปิดเรียบร้อยแล้วป๊าดพี่น้อง มันอยู่ในกองก้าน
เต็มเลย
ขาวจั๊วะเลยเปิดแล้วเลย โอ้ยนึกว่าสิเจอแล้วนึกว่าสิเจอแต่หอยเพิ่นเอา สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคสาวติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดียามเช้า เช้าวันเสาร์ พาออกล่าหาเห็ดอีกแล้ว
เลาะ มีแต่หอยคนเอา
มีน
ไปสวนใดก็มีแต่หอยคนเอา
ไปมาหลายที่แล้วเช้านี้ครับ
แต่มาเจอนี่จ้ะ
นี่ดิ มาเจอลอดหูลอดตาเพื่อน
บ่าวเคนก็เก็บ
ไปเลาะมาหลายที่แต่เจอต้นไม้ก็เก็บมานำ เอาไปปลูก
บ่าวเคนมันมีหอยเป็นรูๆแบบเนี้ย มีหอยคนมาเอาเธอนึงเลยนี่ ตั้งแต่มันยังบ่พ้นมึงหะเนาะ
แม่น
บานเบิดอุ้ยนี่ไง นี่อีกอ่ะ ไงบอกก็เด้อ
เพิ่นเอาผมหมดมันเลย ลอดหูลอดตาขึ้นใหม่และบาน เพิ่นบ่ได้มาเก็บเพิ่มนี่เนาะ
นี่ เนาะหลังจากมือหะเนาะ
แม่น
เพราะว่ามีหอยคนมาดึงเอาแล้วจ้ะเป็นรูเป็นรูอยู่แม่นเลย
ดอกใหญ่คือเก่า
บานแล้ว
เดี๋ยวเบิ่งไกลที่เด็กต้องเฮ็ดเบื่อ
เห็ดเบื่อก็ออกหลายหลาย อันนี้เห็ด ถอดตอนดอกบานด้วยจ้ะ
เห็ดโคนหลวง
นี่ พี่น้องคือเห็ดนมแมวเห็ดเบื่อนะ
พอได้เก่งเลยนี่ปิ้งกระแซบหอม ใส่ตะกร้าเลยตาติ๊ก
โอ้ ปิ้งเจียวเนาะ แมง เคาะแมงก็ แมงเต่าทอง มันหน่อยได้นี่ถ้ามันหลายนี่บ่พ้นดอก เนมมานี่ เต่าทอง ถึงกัน
3-4 ดอก
โอ้ป่นอิ่มได้นี่
โอ้ เก็บไปก่อนเผื่อเจออีก
แม่น เจอรอดหูรอดตาอีก
เอาแมลงออกก่อน <laughs> เต็มเลย
เต็มเลย
เอาออก
แมงเต่าทอง
นี่ นึกว่าจะได้แต่ต้นไม้แล้ว ได้เห็ดใส่พร้อม
เพิ่งเฮ็ดเบื่อดิ
คือกันนะ
ขาวๆเนี่ยไปสองดอกฮะ บางเทื่อก็เข้าใจว่าเฮ็ดปวกเฮ็ดโคนเนาะ
ไปเลาะอีกครับผม ขึ้นไปข้างบนเพราะแปลงนี้เพิ่งพากันเข้ามาครับเข้ามาก็เจอเลย เดี๋ยวเลาะให้ทั่วๆก่อน โอ้ยเพิ่งมาเจอพอดี <laughs> ดอกพอดีสวยเลย พี่ก็เพิ่งเห็นใช่ไหมครับไม่ได้ปกไว้
เพิ่งเห็นเมื่อกี้นี่
โอ้ดอกสวยน่ะเลย
ดอกสวยดอก
อันขวานเบนรัดตึงหันมานี่บ่ดิ
<laughs>
<laughs> ดอกพอดีสวยเลยนี่
สวยเลยแหละ
ได้แกงนึงพอดีนะ ไม่รู้ข้างในยังมีไหม ฝั่งนู้น ดีสวยเลยเราได้ดอกบาน
ไม่มากนะแต่ว่า
แต่ พอดีได้ผัดนึง
<laughs>
ไป
แต่ดอกสวย
เราไปหาข้างบนมั่ง หาเรื่อยๆในที่สุดเราก็เจอเหมือนกัน
นะคะถุงมือ
ลอดหูลอดตาเพิ่นเพราะดอกเพิ่นอย่างน้อยดอกเคียนที่บ่เหยียบอันนี้อยู่นี่ดอกนึง
อุ้ยมันเหยียบแล้วบ่
จัก
ออกไกลเท่าล่ะ
นี่ดิ
<laughs>
อยู่นี่ดอกนึง โอ้เพิ่นได้ดอกงามๆเราได้ดอกบานกับดอกน้อยไปเลยเนาะ
แม่นอยากเจอรุ่นเมื่อกี้นี่เนาะ
มาประธานมาประธาน
กำลังสิสติ๊กสิย่างขึ้นมาแล้วว้าวเมื่อกี้นี้
โอเคกำลังที่ฮอดพอดี กำลังที่ขี่สวนกัน ไปเจอก่อน
หน่อยลายสันใด ไม่ออกเท่านึงเลยจ้ะมึงจากร่องรอยค่ะ เนาะโอเคเนาะ
นี่ ออกซ้ำอีก
มีหอยคนมาเอาก่อนเลยจ้ะแต่จักรอบใด ชุบ หน่อยลายสันใด เขาที่มองเห็นเลยบอก
เฮ็ดออกหลายรุ่นครับ
เนาะ
ออกหลายรุ่น
มีทั้งตูมสวยมีทั้งบานแล้วกัน
ดอกน้อย
น้อยอยู่ บ่หลายบ่เขียนข้างนี่ก็หน่อยเดียวนี้ ข้างนี่ก็บ่กี่ดอก
เติมกัน
กันตื่นกัน
ที่ได้ฟังไหนก่อน
เละ มองบ่เห็น
ดอกน้อย
ปวกกินเพื่อนอ๋อ
ดอก เริ่มมานี่แหละ
น่าจะโถนขึ้นบ่เคียนขาสั้นๆนี่
ลองเบิ่งลองเบิ่งนี่ดิ เติมกันดอกตูมดอกบาน ดอกน้อยกับดอกบานดอกตูมเอามาได้
เพิ่นดอกตูมค่ะ นี่ ของเพิ่น
คนหาหลายหลายครับ
ถ่ายพี่น้องเบิ่ง
คนหาหลายดี
ห่าน มาแต่ใส่อีก
บางโพนนี่ เห็นแต่หอย
หอยคนเอาก็ไล่หลายเนาะ นี่ กดเคี้ยวเลี้ยวรถ นี่ ขาสั้นๆนี่
เติมกัน ชึบ ได้เลย
ดอกรุ่นนี้ ขาสั้นก็ต้องเอาลึกดอก อึ๊บชึบ โอเคดึงดู ขึ้นบ่
โอ้ย ดินแน่นๆ
ขาดแล้วได้ขานี่
ดินแน่น ต้องบิ
ฮึบ
แตกสักหน่อย ดึงขึ้นมาเลย
ขนาดว่าขาดเลยได้หันเนาะ
แน่น
กินแน่น
นี่สองดอกสติ๊ก หนึ่งดอกนั่นดอกหนึ่ง ทานไกลๆ <laughs> นิดละหน่อย
พี่น้องเลาะหาต่อเผื่อเจออีกจ้ะ
หาต่อหาต่อ
เพราะว่าแปลงนี้ยังกว้างอยู่เนาะ
แม่นครับ ไปฟ้าวฟ้าวเดี๋ยวเพิ่นสิขี่รถเจอก่อนเฮาอีก เลาะทั่วแล้วครับแปลงเมื่อกี้นี่พากันมาอีกหนึ่งแปลง บ่ทันเพิ่นแปลงเมื่อกี้ดิคนเลาะหลาย ได้ น้อยนึงดอกบานกับดอกน้อยแล้วก็มา อีกแปลงนึงสาวติ๊กมาเบิ่ง มุมเคยเอาประจำ มีบ่ทำท่านั่งแบบหันฮะ หรือว่าถอนหญ้าซื่อๆ โอ้ นี่ท่านนี่
บ่รู้ในกองทางมีอยู่บ่
ต้องลุ้นในกองคางกองก้านพี่น้อง
แต่ว่าหางแนมเห็นเด้2-3ดอกนั่นดิ
ดิอุ้ยดอก ตูมขึ้นมาหน่อยนึง สวยอยู่สวยอยู่ ไม่ได้
นี่ไงบอกเค
หลายรุ่นอยู่ได้หลายรุ่นอยู่
เปิดก่อนเปิดก่อน
เปิดก่อนเปิดก่อนพี่น้องมันลุ้นกัน ในกองก้านนี่มันหนา
ดีดี
อาจจะไม่มีคนเห็นข้างในมาลุ้นกันครับ พากันเปิดเรียบร้อยแล้วป๊าดพี่น้อง มันอยู่ในกองก้าน
เต็มเลย
ขาวจั๊วะเลยเปิดแล้วเลย โอ้ยนึกว่าสิเจอแล้วนึกว่าสิเจอแต่หอยเพิ่นเอา ของเขาจะเจอกระดิดติตีหรือน้อยๆ ในที่สุดเราก็เจอ นี่
มาบัดนี้
เริ่มเก็บจากทางใดก่อน
ทางนี้แล้ว โอ้โอ้
โอ้ดินดินดิน เข็มทางอีกคือเก่า
ลึกตื้นสันใด สติ๊กต้องไปขุดไล่แบบพุ่นมาได้นมบอกเคนแต่ว่าตากล้องสิบ่ยากบ่
แม่ บ่ยากหรอก
เอาดอกนี้ก่อน
เอาดอกนี้ก่อน
ดี
ตีสวยดอกรุ่นนี้
ไปเริ่มจากมุมพุ่นจ้ะ
ชึบ เก็บไล่ถึงนู่นมาเลย หลายครับ
เต็มกล้องเลยบะ
เต็มเลย
หักความขนาดเลย วางกับพื้นรถเป็นยังละ กันมันมืออีกแล้วจ้ามือนี่
ยังสิบ่หลายเนาะ หลายเติบ
เฮ็ดหมูนี่หักเลี้ยวไปเลี้ยวมาบ่เคน ขาเพิ่นน่ะแม่ ดินทราย
กันยาวๆอีกแล้ว เลาะหา ตั้งหลายที่
<laughs> เลาะหานี่โอ้ยบ่เศร้านึงเลย แต่เผื่อสิเจอเนาะ
แม่น
ตัดให้พี่น้องเบิ่งตอนเจอเลยจากความเป็นจริงพี่น้องเอ้ย
เลาะขนาด
จักแปลงบ่เคน
โอ้
3 4 5
3 4แปลง เจอแต่หอยเพิ่นเอาใจถอดหมดแล้ว
ปวกกินแล้ว แต่มือนี่เฮ็ดก็ยังมีหลายรุ่นเนาะ
มีหลายรุ่นคือเก่า
เราเจอทั้งดอกน้อย
เจอดอกน้อย
ดอกบาน
เจอหลายรุ่นขนาด ดอกเพิ่นเอาก็ดอกมุกๆเห็ดชนิดเดียวหมดเด้อครับแต่ช่วงเวลา ก็เหมือนกัน ดอกน้อย ดอกตูมดอกบาน เดี๋ยวเก็บให้แล้วก่อน เดี๋ยวค่อยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ สามรุ่น <laughs> ถ้าเขาได้สามรุ่นเดี๋ยวได้สติ๊กมือนี้
แม่นจ้ะ
พี่น้อง เจอ จะได้รู้ว่ามันกินได้
เดี๋ยวเนาะขาไปทางไหนเนาะ
<laughs> เพิ่นขึ้นใน กองก้านนั่นแหละสติ๊กเพิ่นเลยบิดๆเบี้ยวๆเมื่อกี้มา
เนาะ
หาแสง ชึบแต่โพนี่ปวกกินขนาดเนาะ ปวกกิน
อื่นแห้งมุก ทำมันโลด
โอ้บ่รอดสติ๊ก
สำดอกที่เพิ่นได้หั่นแหละมื้ออื่นนี้เนาะ
นี่ มือที่ซ้ำเพิ่น
ที่เพิ่นเจอ
อันจริงเขาหมานกว่าได้นี่เนาะ ถ้าเจอหมูใหญ่กว่าเพิ่น <laughs>
เอาดอกนี้ก่อน ดินทราย
หาอยู่กับหากินกันแบบนี้แหละพี่น้อง
โชคไผมานมัน
โชคภัยมานมัน โพนไหนเป็นของเรา มันก็เป็นของเรา เราก็ต้องเจอแม่นบ่
บ่แม่นดอก
<laughs>
ขยันหาก็บ่เจอเด้อ ถ้าบ่าวเคน สติ๊กท่อตั้งแต่พูดแล้วกะไปบ่ไปละมีแต่คนหาว่ะ ก็บ่เจอ
เลาะหาจนเจอ
แต่เราขยัน
ดีสวย ขายาวๆ พ่นขึ้นมาจากดินแบบนี้นะ ถือว่าหลายอยู่นี่สาวติ๊กเนาะ
หลาย
สติ๊กชู้ๆ
มันขุดแล้วเดี๋ยวเราค่อยหัวกินเลย
โอเค
ค่อยเอา กองก้านมาถมไว้คือเก่าเนาะ
แม่น เพิ่มเราอีกเนาะ
เดี๋ยวมันออกอีกรอบหน้า
ปีหน้า เอาของก้านมาถมไว้เพื่อจะได้บ่เห็นฮอยเอา
ปีที่แล้วนี่เฮาบ่ได้ที่พูนนี่
ปีที่แล้วบ่ได้
แต่เฮาเห็นฮอยคนเพิ่นกำลังเอาพอดี
แม่น
เฮาก็เลยจำไว้
แล้วก็เลยจำไว้ทีนี้เราต้องเอาก้านมาถมไว้
ปีที่แล้วเพิ่นมาเจอก่อน
ถ้าเราเจอเห็ดแล้วเราขุด แล้วก็ปล่อยไว้แบบนั้นเลยพี่น้อง ปีหน้าเราสิบ่ทัน เพราะว่าคนที่เพิ่นมาเห็นน่ะ ปีหน้าเพิ่นจะมาเอาก่อน
เหมือนเฮาหั่นแหละ
ครับ เหมือนเฮาหั่นแหละ
ปีที่แล้วเฮาก็เห็นเพิ่นเอาบ่นี่ค่ะ ปีนี้เฮาก็เลยโอ้ตรงนี้นะ
มาเบิ่ง มาดูบ่อยๆแบบนี้
มันเคยออกนะ
มันเคยออก
มันมีคนเคยเก็บแสดงว่าออกแบบนั้นนะ
เราต้องแวะมาดู มันจะออกที่เดิมทุกปี อย่างเลื่อนก็บ่ไกลเนาะสาวติ๊กเนาะ
เลื่อน มีเลื่อนเด้อจ้ะ
มีเลื่อนเด้อครับ มันจะย้ายไปก็ไม่ไกลถ้า ปีนี้ออกอยู่นี่แถวแถวโพนปวก ปีหน้าอาจจะเยบไปใกล้ๆโคนก็เป็นไปได้
หรือออกจะออกไปฝั่งโน้น
นี่
เคนไปใช้สติ๊กสิคุดนี้ เดี๋ยวค่อยมาเนาะ
4-5 ดอกนี่มุกขนาด ลักษณะแปลกๆพี่น้องว่าดอกเห็ดนี่ คิดดีบ่ได้เลยพี่น้องว่า
มีบางคนเพิ่นเอิ้นแบบนั้นเลยพี่น้องบ่ได้เว้าลามกเด้อ
<laughs>
อีหลี
ดีบ่ได้เลยพี่น้องว่า แซ่บ
พี่น้อง อาหารเลยเห็ดปลาลัดคิกพี่น้องมา โอ้ปวกกินขาละ
ปวกกินขา ธรรมชาติ ปัดปีโต้
ยังเยอะอยู่นะนี่
ยังเยอะอยู่นะนี่ มันออกเลาะมันหาพอได้พี่น้อง เพราะว่าเห็ดออกหลายอีหลีเนาะ
แม่น เมื่อกี้นี่ก็ผู้ใดหาก็ได้
ได้
บ่ได้เจอแต่ผู้ที่ว่าเฮา
เจอ
ถ่ายเพิ่นเมื่อกี้นี่เนาะ
แม่น
เฮาเจออีก
ลงมาก็เจออีก ขับรถเครื่องออกมา
ดอกส่ำนี้แหละเพิ่นได้ค่ะ มันตะกร้ารถเพิ่นแม่นบ่าวเคน
แม่นจ้ะ
คิดว่าโอ้เพิ่นได้ดอกกำลังงามเลยว่ะ นี่ปวกกินได้แบบนี้ ดิ
โตบ่ทัน ดอกไหนที่เพิ่นโตบ่ทันเพื่อน แสดงว่าดอกนั่นน่ะปวกกินแบบนี้พี่น้อง นี่เด้ นี่เด้ ปวกกิน
เอ้า แบบนี้ปวกกิน แบบนี้ดิ บ่กินเนาะ
โอเค แต่ก็ยังได้อยู่
ยังได้อยู่ เอาหยัง
ปวก เอากาบเพิ่น
ติดโพด
ช่วงนี้ภาคใต้หน้าเห็ดออก บ่าวเคนสาวติ๊กก็สิหาเห็ดสักหน่อยก่อนเด้อพี่น้อง อย่าฟ้าวเบื่อเด้อครับ พี่น้องบางคนก็รอบ่าวเคนไปหาปลาไปเก็บผัก ช่วงนี้ขอเก็บเห็ดก่อนพี่น้อง
<laughs> เห็ดออก
เพราะว่ามันออกเป็นช่วงเป็นยามเนาะ
แม่น ถ้าเฮาไปหาอย่างอื่นเฮาก็พลาด
แต่สิพลาด สิพลาดของแซ่บอีกหนึ่งอย่าง ฤดูกาลของเพิ่นครับ ภาคใต้ตอนนี้ เพราะพี่น้องบางคนก็ยังเข้ามาติดตามใหม่เนาะ ยังบ่รู้ครับว่าบ่าวเคนหาเห็ดอยู่ไส คือยังมีอยู่ป่านนี้ อยู่ภาคใต้ครับ
ภาคอื่นมันแล้งเลยเด้เนาะ
แม่นครับ ภาคอื่นแล้งแล้ว บ้านเฮา อีสานบ้านเฮาก็หมดเห็ดแล้วเนาะ
แม่นจ้ะ
แล้วก็เห็ดชนิดนี้ก็บ่ค่อยเห็นนำครับ
ตอนถอดนี่ติ๊กพี่น้องว่า มันแม่นเห็ดอยู่บ่
<laughs>
ตอนที่เพิ่นยังน้อยฮะ
นี่ครับพี่น้องที่เข้ามาติดตามใหม่ก็มีเนาะเข้ามาเรื่อยๆขอบคุณมากๆเลยครับสำหรับการติดตาม สำหรับกำลังใจสำหรับ ทุกไลค์ทุกแชร์
ทุกคอมเมนต์เนาะ
ทุกคอมเมนต์ครับ
เขียนสติ๊กเกอร์ โอ้ย เก็บ คอมเมนต์ดีๆ มาปรับเปลี่ยนปรับไส้จ้ะ
ครับ คำแนะนำ
สวยปะ
พอดี พอดีเอ็ดตุปุอยู่ มีหมู่นึง ถ้าเฮาบ่เอานี่ เสี่ยงตรงนี้แหละเสี่ยงตรงหมู่นี่แหละ เนาะ
มันจะอยู่ข้างนอก
เพิ่นที่อยู่ข้างนอกเพิ่นอาจสิเห็นแล้วเพิ่นก็
พอ ต้องเปิด
เข้าไปเปิดข้างใน
เพราะว่าเราก็
ยังเปิดเนาะ
คือกัน
<laughs> เราก็ยังหา
เจอเราก็เปิดบังดูเผื่อมันลามเข้าไปในกองก้าน สติ๊กจะได้สุดขาบ่นี่ ลองมาก็เด้อ ลากยาวสั่นใด ถ้าเสียมบ่โดนก็ ขาเพิ่นเลี้ยวไปเลี้ยวมา
แข็งแข็ง แข็ง ถ้าคนขุดพี่น้อง <laughs> ถ้าคนขุดเห็ด
ฮะ
เห็นแต่มือ <laughs> เคยเห็น <laughs> ถ่ายยันแต่เห็นแต่มือ ถ่ายคนขุดให้เบิ่งแน่นี่จัดไปพี่น้อง ของแท้ ของแท้แม่พึ่ง
แล้วแต่สิเป็นเด้อท่าเด้อ
<laughs> บ่ผิดหวัง
โอ้ยนะ ถึงแล้ววะ โอเคหมดแล้ว นี่ โอเค ว่าสิให้พี่น้องเบิ่งเห็ดสามชนิด
นี่
สามรุ่น บ่แม่นสามชนิด
สามรุ่น
แต่สาวติ๊กถมเบิดแล้วอะ
นี่ไง ดอกน้อย
ดอกน้อย แล้วก็
ถือสติ๊กถือ เอาดอกบานให้ มีต้นไม้บ่าวเคนด้วย จะเอาไปใส่กระถาง
ดอกบาน
บาน นี่ แตกต่างกัน นี่ดิ ชนิดเดียวกันหมดเลย ยังน้อยที่เพิ่นเริ่มเกิดก็สิประมาณนี้ครับ
ติ๊กสิเอิ้นว่าเห็ดทอดเริ่มเกิด
เห็ดทอด ที่เรียกว่าเห็ดทอด ที่เพิ่นยังน้อยใหญ่มาเพิ่นก็จะเป็นแบบนี้
เดี๋ยวก็เจออีกรุ่นนึงกะที่เพิ่นเจอหั่นแหละ
แม่นที่เพิ่นเจอก็สิใหญ่กว่าหั้นนิดนึง เพิ่นก็สิเป็นดอกบานเป็นแบบนี้พี่น้อง นี่ มีวงแหวนนำ นึกว่าสิเจอแต่ดอกบานและกับดอกน้อย นึกว่าสิบ่เจอ
<laughs> หมานคือเก่า
ไปมาๆเต็มตะกร้าคือเก่าครับ
เบิ่งยาวๆเลยคลิปนี้ตั้งหัวใดหมู่
ถึงยาวๆ <laughs> พาเลาะทั่วเบิดครับบ่ผิดหวัง บัดนี้ก็สิพากันเมือแล้วเนาะสติ๊กเนาะ
จ้า
เอาครับ คลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับ แล้วพบพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า